สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับบิ๊กอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนะคะ วันนี้เป็นฤกษ์ดีนะคะ มาส่งมอบรถนะคะ Mitsubishi Mirage สีฟ้าคันนี้เลยนะคะ มาส่งมอบให้กับเจ้าของคนใหม่นะคะ คือพี่อ้วนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาสอบถามพี่อ้วนนิดนึงนะคะว่าทำอาชีพอะไรแล้วก็ทำไมถึงอยากจะมาออกรถที่โชว์รูมของเรานะคะ สวัสดีค่ะพี่อ้วน
ครับ
อ่าพี่อ้วนทำอาชีพอะไรคะทำไมถึงมาอยากมาออกรถที่โชว์รูมของเรา
พนักงานครับ
เป็นพนักงานบริษัทนะคะ รายได้เท่าไหร่พี่
อ่า ประมาณสองหมื่นครับ
ประมาณ สองหมื่นนะคะ วันที่มาจัดไฟแนนซ์แล้วก็มาจองรถเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะ
ไม่เสียสักบาทครับ
ไม่เสียสักบาทเลยนะคะ อันนี้คือเป็นเสียงอ่าหนึ่งเสียงนะคะที่อ่ามาจัดไฟแนนซ์กับเราแล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วอ่ามีความมั่นใจยังไงคะทำไมถึงอยากจะมาออกรถที่โชว์รูมของเราคะ
อ่า ดูเพจครับ
อ๋อ
ดูหลายครั้งแล้ว ก็เลยติดใจ
อ๋อ ค่ะก็
ก็เลยลองมาดูรถ
อืมก็คือมีรับประกันด้วยค่ะมีรีวิวด้วยให้ดูใช่ไหมคะเลยเลยอยากจะมาออกรถที่โชว์รูมของเรานะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวบิ๊กจะให้พี่อ้วนนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้สักนิดนึงนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะมาออกรถแล้ว อยากจะโทรมาสอบถามว่าได้โปรโมชั่น สองหมื่น เนี่ยจริงหรือเปล่า เดี๋ยวให้พี่อ้วนฝากเบอร์ไว้นิดนึงค่ะ
ได้ครับ ศูนย์แปดสาม เก้าสองเก้าสอง แปดแปดเจ็ด ครับ
โอเคค่ะ ใครนะคะที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ อยากจะมาออกรถฟรีดาวน์แล้วก็รับโปร สองหมื่น บาทนะคะ แบบพี่อ้วนนะคะ ยังไงก็สอบถามโทรมาสอบถามพี่อ้วนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ตามด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวบิ๊กต้องส่งมอบรถก่อนลากันไปก่อนแล้ว เดี๋ยว คลิปวิดีโอหน้าจะส่งมอบรถอะไรติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ